สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับคิดกำลังจะออกไปข้างนอก และด้วยความที่คิดเนี่ยซื้อเครื่องสำอางใหม่มาเนาะอ่ะจริงๆใหม่จริงๆคิดก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเออเรามาทำเหมือนกึ่ง first impression แบบแล้วก็แต่งหน้าไปพร้อมๆกันให้เพื่อนๆดูกันไปเลยดีกว่าว่าเออมัน work ไหมหรือไม่ work หรือยังไง ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่คิดจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยแต่ตะแตนอ่าคุ้นไหม HOURGLASS Vanish Airbrush Concealer นะครับตัวนี้เนาะและสีที่คิดซื้อมาก็คือสี Silk ตึ๊ดตื้อเนี่ยใหม่แกะกล่องจริงๆนะคิดยังไม่ได้หยิบมาใช้เลย ก็ต้องพูดเลยเนาะว่าคิดซื้อตัวนี้มาเนี่ยคิดก็คาดหวังว่ามันจะกลบรอยสิวได้ เพราะว่ามันเป็นปัญหาผิวของเราที่เราอยากแก้ไขอะนะคิดก็ลองลองลองปรากฏว่าสีที่มันรู้สึกแบบ match แล้ว work กับเราณ moment นั้นนะก็คือสี Silk ซึ่งตอนนี้คิดยังแบบเฮ้ยกังวลอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยเพราะตอนนั้นนะเรารีบมากเลยครับไม่รู้ว่าเอามาใช้จริงๆอ่ะมันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าแบบใช้สี Silk แล้วมันจะรอดไหมนะครับ นี่ packaging เขาก็จะเป็นประมาณนี้แบบฮารุฮาราหรูหรามากตัวนี้ก็จะเขียนว่า Hourglass นะครับแต่คิดมีความรู้สึกว่า หลอดอย่างเงี้ยมันจะทำให้คิดหงุดหงิดในอนาคตเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเราลองใช้ไปเรื่อยๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะหลุดหลุดล่อนล่อน เพื่อนๆดูออกปะมันจะแบบแหว่งแหว่งอ่ะมันจะไม่เต็มสีอย่างนี้แล้วเออโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าจะ work หรือเปล่านะครับ applicator ที่คิดจะใช้วันนี้นะครับจะเป็นฟองน้ำ Fenty เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จุดไหนที่คิดอยากเน้นจริงๆคิดก็จะใช้นิ้วกดกดกดเอาเนาะ ใต้ตาคิดเนี่ยมันมีความ ดำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความดำกึ่งแดงเอออธิบายยากเหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาทาดูนะครับ เราจะทานิดนึง อ่ะประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่ามันให้ผลลัพธ์ที่เบานะเบาตาคือ cushion หรือว่าคอนซีลเลอร์บางตัวพอเราทาใต้ตาแล้วมันจะมีความแบบมันรู้สึกแน่นๆอ่ะเออแล้วก็เห็นไหมครับสี ตรงนี้จะคล้ำๆแล้วตรงนี้ก็ปรึบเดียวทีเดียวอยู่เลยจ้า แต่ว่าถ้าอยากให้มันแบบกรึบจริงๆแบบไม่มีตรงนี้เลยที่เป็นดำๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องบิวอีก layer หนึ่งนะครับสำหรับใต้ตาที่ขออนุญาตทาอีกด้านก่อนนะครับ ตื้อ โอเคครับมันก็จะได้เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะสำหรับใต้ตา มันไม่ได้แบบหนาจนน่ารำคาญนะครับ เออ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เดี๋ยว เรามาลองตรงที่มีปัญหากันจริงๆก็คือตรงพวก รอยสิวของคิดนะครับ คือช่วงนี้ด้วยความที่เราใส่มาสก์เยอะอ่ะมันทำให้สีหน้าเราแบบแย่ลงอ่ะก็คือแบบเนี่ย พอสิวหายแล้วมันทิ้งรอยไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่ามันจะ work หรือเปล่าสำหรับการใช้ฟองน้ำนะ เพื่อนๆ ถือว่าโอเคมากนะครับ ถือว่า work มาก ขนาดใช้ฟองน้ำนะเนี่ย ยังรู้สึกว่าแบบ มันปกปิดดีอ่ะ เออ แล้วก็มีความแบบธรรมชาตินะ โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับหนึ่ง layer ตรงนี้นะครับ มันก็จะยังมีความแบบ ปิดไม่ได้กรึบอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ให้เอฟเฟกต์ที่แบบค่อนข้างธรรมชาติเลยแหละ เออเนี่ย คือมันไม่ได้กรึบแน่นแบบปิดแล้วไม่เห็นเลย แต่ด้วยความที่เราทาเป็นวงกว้างอะเนาะ เราก็จะมันก็จะแบบมีความธรรมชาติธรรมชาติหน่อย ถ้าอยากจะปิดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวคิดจะแต้มเป็นจุดๆ แล้วก็ใช้นิ้วอุณหภูมิร่างกายก็คือนิ้วของเราอะครับ กดกดเอานะว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวขอบิว อีกหนึ่ง layer ฝั่งนี้ก่อนเนาะ นี่นะครับสำหรับฝั่งนี้ เพื่อนๆอาจจะงงว่าแบบ เฮ้ยแบบ ทำไมแบบใช้คอนซีลเลอร์อย่างกับใช้รองพื้นเลยแบบดูหนาจังเลยอย่างเงี้ย ก็คือ ช่วยดูผิวคิดด้วย <laughs> เออ อุ๊ยมันธรรมชาติมากคือสีเขาอะครับ คิดรู้สึกว่ามันเป๊ะมากเลยนะ เนี่ยเป๊ะมากแบบ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะทาเจ้าตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกใส่มาสก์นู่นนี่นั่นกันด้วย ลองดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับ ต่อไปคิดจะลงเป็นจุดๆ เน้นเป็นจุดๆ ที่คิดต้องการปกปิดเพิ่มนะครับ แล้วก็ตรงจมูกที่มีแดงๆ นิดๆเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิดขอเติมหน่อยเนาะ อุ้ยกรึบมาก คือเราสามารถแบบแต้มเฉพาะจุดที่เราต้องการเน้นนะครับ แล้วก็ใช้อุณหภูมิร่างกายหรือนิ้วเราเนี่ยกดลงไปได้เลยนะ อุ้ยมันแบบสวยมากอ่ะเพื่อนๆ มันให้ผิวที่สวยมากก็คือ ไม่ได้คาดหวังเลยนะเนี่ยว่ามันจะ ปึ้งขนาดนี้ได้ก็เลิศ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทาอีกด้านดูดีกว่านะครับ ตรงจุดที่มันเป็นสิวๆอะเนาะ เราจะแต้มนิดนิดนึง นิดนิดนึง <laughs> ไม่ใช่นิดนิดนึงสินิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกดเอานะเหมือนเดิม โอเคประมาณนี้นะครับ ถือว่า ผลลัพธ์ของมันนะครับเป็นผลลัพธ์ที่คิดค่อนข้างชอบเลยนะตัวนี้ หลังลงแป้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเท่าที่คิดสังเกตดูนะพอเราลงแป้งเสร็จแล้วอะครับมันไม่ได้มีความหนาความแบบว่าเป็น layer ก้อนๆขึ้นมาแต่อาจจะเป็นเพราะว่าคิดใช้แป้งแบบบางมากบางจริงๆเหมือน translucent เฉยๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงโดยตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีนะนี่ดูในนาฬิกาเห็นไหม สิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีนะครับ นี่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  สิบเอ็ดโมงสิบสามนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้หลังจากกี่โมงกี่โมงแล้วสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันแรกวันแรกเลยเหมือนกันที่คิดใช้เจ้าคอนซีลเลอร์ Hourglass Airbrush ตัวนี้นะ ตอนนี้คิดก็อยู่ข้างนอกแล้วขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่และด้วยความที่เราแต่งหน้าไปประมาณตอนสิบเอ็ดโมงเนาะแล้วคิดเดินทางไปนู่นไปนี่ใส่หน้ากากเนี่ยตลอดเวลามันก็เลยทำให้คอนซีลเลอร์อ่ะมันมีการหลุดอยู่นะคือตรงหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันหลุดแล้วก็จมูกเนี่ยกลายเป็นสีแดงเลยแล้วหลังจากที่หลุดอะครับคิดก็แค่เติมแป้งฝุ่นเฉยๆนะหน้ามันก็จะได้ประมาณนี้แต่ พี เอส นะครับคือมือถือคิดอ่ะมันมีฟิลเตอร์อยู่นะไม่รู้จะเอาออกยังไงหน้ามันก็เลยจะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันมีการหลุดอยู่นะเห็นไหม เราเติมแค่แป้งฝุ่นอย่างเดียวไม่ได้เติม cushion หรือว่าแบบรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเลยนะหน้ามันก็จะประมาณ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องของคิดแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา กี่โมง จะสามทุ่มแล้วนะครับก็คือเราแต่งหน้ากันไปตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะจนตอนนี้สามทุ่มกี่ชั่วโมงแล้วนะ สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าโมงหกโมงเจ็ดแปดเก้าก็สิบชั่วโมงแล้วนะครับ ก็อย่างที่คิดอัปเดตไปตอนแรกเนาะการที่เราใส่หน้ากากทั้งวันเนี่ยมันทำให้มันเกิดการกดทับนู่นนี่นั่นทำให้คอนซีลเลอร์ของเรามันอาจจะหลุดหรือเคลื่อนได้นะครับโดยรวมวันนี้นะจากที่คิดดูบนหน้าเนาะผ่านมาแล้วสิบชั่วโมงนะครับเติมแป้งฝุ่นหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะก็ยังมีการหลุดอยู่ดีต้องขอโทษจริงๆว่าไฟห้องคิดมันเป็นไฟส้มแล้วตอนนี้มันเย็นแล้วเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้ อ่าเห็นไหมครับจมูกมีความแดงมีรอยตรงนี้เนาะแต่ตาไม่หลุดเลยนะเพราะว่าไม่โดนมาร์กนะครับก็คิดว่าถ้าหน้าเราไม่โดนมาร์กเลยเนี่ยน่าจะเป๊ะอยู่นี่นะครับเห็นรอยเนาะ ก็มีการหลุดครับ แต่ถามว่ามัน work ไหมกับเจ้าตัว Hourglass อันนี้คิดรู้สึกว่ามัน work มากและคิดก็ชอบมากนะครับ เป็น favorite ของคิดอีกอันนึงเลยแหละ ก็ตักสมคำล่ำลืออ่าที่เขาเคลมมาว่าติดทนสีสวยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่สีมันเยอะมาก ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปลองสีกันก่อนซื้อนะ เดี๋ยวจะพลาดได้ เพราะว่าตอนแรกคิดก็เกือบซื้อสี cotton ไปเนาะเออแต่สุดท้ายได้สีนี้มา ก็โอเคครับ ความติดทนติดทนดีเลย แม้กระทั่งใส่หน้ากากเนี่ย ก็ยังติดอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีหลุดนิดนึง แต่เติมนิดๆหน่อยๆ ก็สวยแล้ว ถือว่า work มากนะครับ เหมาะอยู่นะกับลุคแบบใสๆทาแค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็มีความเป็นธรรมชาติอยู่ โอเค ยังไงก็ตามนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับกับคลิปคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิดด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย